มาถึงขั้นตอนที่2นะคะ เมื่อเราได้ดอกไม้สีขาวนี้แล้ว ให้เราพลิกเอาสีเหลืองลงข้างล่างนะคะ ให้เราดูแกนกลางของตัวที่อยู่ด้านดอกไม้สีเหลือง ตัวนี้เป็นสีส้ม ให้เราบิดแกนกลางสีส้ม แล้วทำการบิด2ครั้ง ปึ้ง ให้ตัวสีขาวพุ่งไปอยู่กับแกนสีขาว ตัวนี้จะทำให้เราหาด้านที่ถูกต้องของรูบิกนะคะ ให้ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสี่สีมาทำด้วยกันนะคะ อันนี้สีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงิน บิดหาสีน้ำเงิน 1 2มาละ ต่อไป สีเขียว เขียว ปึ๊บ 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 และอันสุดท้าย สีแดงตรงกันอยู่แล้ว สีแดงนะคะ 1 2 แล้วเราก็จะได้กากบาทสีขาวแบบนี้คือขั้นตอนที่2แต่ถ้า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่3ในคลิปต่อไปกันนะคะ